ข้อที่1นะครับถามว่านะครับพ่อของแมรี่มีลูกสาวอยู่5คนโดยคนที่1ชื่อนานา คนที่2ชื่อนีนี่ คนที่3ชื่อนินิ คนที่4ชื่อโนโน่อยากทราบว่าลูกคนที่5ชื่อว่าอะไรนะครับ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1หมดเวลาข้อที่2นะครับถ้าคุณมีเงินอยู่ 1,000 บาทแม่ให้เพิ่มอีก40 บาทพ่อให้อีก 1,000 บาทด้วยความขยันจึงขายไข่เป็ดได้อีก30 บาทขายไก่ไข่ได้อีก 1,000 บาทได้ค่าจ้างทำรายงาน20 บาทเบี้ยเลี้ยงประจำเดือน 1,000 บาท เพื่อนให้อีก10 บาทสรุปแล้วคุณมีเงินเท่าไหร่10 9 8 7 6 5 4 3 2 1หมดเวลา ข้อที่3เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าใน1ปีนั้นมีทั้งหมด12 เดือนอยากถามว่าเดือนที่มีจำนวน28วันมีกี่เดือน10 9 8 7 6 5 4 3 2 1หมดเวลา ข้อที่4ในจำนวนตั้งแต่0ถึง44มีเลข3ทั้งหมดกี่ตัว10 9 8 7 6 5 4 3 2 1หมดเวลา ข้อที่5ถ้าคุณเดินเข้าไปยังห้องห้องหนึ่งที่มืดมิดภายในห้องนั้นมีเตาแก๊สมีตะเกียงน้ำมันก๊าซแล้วก็เทียนไขซึ่งคุณมีไม้ขีดไฟอยู่1กล่องในกล่องนั้นมีเพียงก้านเดียวคุณจะเลือกจุดอะไรก่อน10 9 8 7 6 5 4 3 2 1หมดเวลา คำถามข้อที่6คุณกำลังขับเครื่องบินที่กำลังบินจากภูเก็ตไปยังกรุงเทพพร้อมกับผู้โดยสาร2คนที่จะไปต่อเครื่องไปญี่ปุ่นคำถามคือนามสกุลของกัปตันคืออะไร10 9 8 7 6 5 4 3 2 1หมดเวลา ข้อต่อไป คำถามข้อที่7แก้วใบไหนมีน้ำเยอะที่สุด10 9 8 7 6 5 4 3 2 1หมดเวลา คำถามข้อที่8ตัวเลขในช่องจอดรถ คือหมายเลขอะไร10 9 8 7 6 5 4 3 2 1หมดเวลา คำถามข้อที่ 9 ถามว่าเส้น A กับเส้น B เส้นไหนยาวกว่ากัน 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 หมดเวลา คำถามข้อที่ 10 ข้อสุดท้าย เสื้อสีขาวมีกี่รู 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 หมดเวลา